สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆน้องๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี บ่าวยันทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็พ้อพบกันอีกแล้วครับช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ วันนี้ก็พ้อกันในบรรยากาศเศร้าๆนะครับ ที่บ่อทรายโซลาร์เซลล์นะครับ เบิ่งนะครับข้างหลังนะครับ หลังจากที่ฝนตกตลอดนะครับสองมือนี่ครับ ผมก็จะพามาตีปลาค่อปลาชะโดนะครับ เบิ่งหมาย นะครับ เป็นหมายบ่อทรายโซลาร์เซลล์นะครับ ผมมาตกตลอดนะครับ หมายที่ผมจะตกนี่ครับ ผมจะเลือกหมายข้างหลังนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาในเหยื่อเขียดจิกนะครับ หรือว่าเขียดใบบัวนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผู้ใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจนะครับ ผมมาเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวเราไปเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปตกนะครับ ไปกันครับผม ก่อนที่เราจะไปตกนะครับเราต้องมาเกี่ยวเหยื่อกันก่อนนะครับ มื้อนี้ผมก็จะใส่เป็นชุดเบ็ดที่ เป็นเบ็ด ห้าโอ กับ ห้าโอ นะครับ ห้าโอ ตัวบน ห้าโอ ตัวล่างนะครับ เพราะว่าในบ่อทรายนี้ เพื่อที่จะเจอสัตว์ประหลาดนะครับ เพื่อที่จะเจอปลาโดตัวใหญ่นะครับ เพราะต้องใส่เบ็ด เบอร์กลางๆนะครับ เบอร์ ห้าโอ นะครับ เราต้องมาเกี่ยวเหยื่อเริ่มจาก ตัวแรกนะครับ ผมจะเริ่มจากเกี่ยวตัวบนนะครับ ผมจะบอกเสมอนะครับ ให้เขาปลายข้างนะครับ ให้ เกี่ยวโดนมินๆนะครับ อย่าเกี่ยวเข้าไปลึกนะครับ เวลาวัด มันจะวัดบ่ติดนะครับ ผมก็จะใส่ขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมก็จะใส่ตรงนี้นะครับนี่ ว่ามันจะเหนียวนะครับ ตรงนี้ ในการ เกี่ยวอีกรอบนึงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เบ็ดตัวที่สองนะครับ ผมก็จะวัดลงมา แบบนี้นะครับ ถึงตรงไหนผมก็จะเกี่ยวตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ เกี่ยวแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่สำคัญผมบอกเสมอครับ อย่าให้ตัวงอนะครับถ้าเกี่ยวแล้วตัวงอแบบนี้นะครับ เราต้องเกี่ยวไม้นะครับ งอหน่อยงอหลายก็สร้างนะครับ เราต้องเกี่ยวไม้ให้ตัวตรงๆนะครับ ตัวตรงๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราเกี่ยวงอนะครับเวลาเราลากมามันจะหมุนแบบนี้นะครับ มันจะเฮ็ดให้ปลาระแวงนะครับปลาจะบ่กัดนะครับ เดี๋ยวใส่กันสวาเลยนะครับ ใส่กันสวาแล้ว อย่างพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม กับเขียดจิกเขียดใบบัวครับผม ไปเลยครับ ครับเดี๋ยวผมพาตีขางปลาพักบุ้งพักกระเฉดนี่ครับมานี่ครับ ลองมึงครับบรรยากาศเศร้าๆแบบนี้นะครับผมคิดว่า ปลาคอหรือว่าปลาชะโดครับยังมาสุ่มกินลูกปลานะครับ อยู่ข้างๆปลาพักบุ้งนี่ครับ มาลองกันเบิ่งเลยนะครับ โอ้ แบบแท้ๆ กันแล้วครับกันแล้ว กัดค่อยๆ วัดเลยครับ วัดเลย เป็นปลาคอครับมาแล้วครับ ตัวแรกนะครับ เป็นปลาคอครับผม กัดเบาๆ เรียบร้อยครับ กับเหยื่อเขียดสด นี่นะครับ ผลงานตัวแรกครับมาแล้วนะครับ ครับผมให้เบิ้งนะครับ โดนเบ็ด ชุดละตัวล่างนะครับนี่ ตัว ห้าโอ นะครับตัวล่าง สุดยอดนะครับ ขอให้กัดโดนเหยื่อนะครับบลอดแน่นอนนะครับ กับเหยื่อเขียดบักจิกนะครับหรือว่าเขียดใบบัวนะครับ สุดยอดครับผมแต้มแรกมาแล้วตอนเช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไป ตามหาตัวต่อไปอีกครับว่าเขาจะมีผลงานเพิ่มอีกบ่นะครับ ไปกันครับผมครับเดี๋ยวผมจะพาตีมาทางปลาผักกระเฉดนะครับ เหลืออยู่เบื้องแค่นิดเดียวครับ ผักกระเฉดใกล้จะปิดเข้ามาหมดแล้วครับ ลองมงนะครับว่าจะได้ผลบ่นะครับ โอ้โหว่าถ้าโดนเราจะเอาขึ้นได้บ่นะครับหมายแบบนี้นะครับ ปิดหนาลอกสู่ได้แล้วครับ ไปลุยกันเลยครับผม บอกตามเอาแล้วครับเอาแล้วอุ้ย อุ้ย เอาไหมครับเมื่อกี้ออกมาแล้วนะครับน่าจะเป็นชะโดครับ ว่าออกมาแล้วก็ตามออกมาเป็นคลื่นนะครับแล้วก็ดูดบ่โดนนะครับเมื่อกี้บ่โดนครับผมใจห่อนไปวัดซื้อๆนะครับ บ่สะดุดเลยนะครับเอาไหมครับ กันแล้วครับอุ้ยเอาไปแล้วครับไปแล้วตรงไงนะครับ ตรงไงเลย อุ้ย อยู่อยู่อยู่ครับอยู่ อยู่อยู่นะครับ โอ้เอาอะไรมานอกมาดิ กัดพวกยางแห้งเลยครับ ยังอยู่ครับ ออกมาแล้วครับมาแล้ว เปล่าปันครับ เขามานี่แล้วครับ ออกมาไก่แล้วครับ นี่ครับ ตรงนานี่ครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับ อยู่อยู่ครับอยู่ เดี๋ยวผมจะ ลั่งไว้แบบนี้นะครับ จะเอาได้บ่นะครับนี่ ตรงนี้ก็น้ำเลือกนะครับ โอ้ย เป็นไหนเนาะ มาคนเดียวครับมื่อนี้ เดี๋ยวผมจะย่างไว้อย่างนี้นะครับ จะตึงไว้อย่างนี้ครับให้มัน เบิดแห้งนะครับ มาจะตัวใหญ่นะครับแบบนี้ มึงจากแห้งกัดนะครับ กับแห้งดึงนะครับ นี่ครับ อุ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ อยู่ใกล้ๆนะครับ จากไหนเนาะครับ เดี๋ยวผมจะดึงไว้อย่างนี้นะครับ ไอ้มันเบิดแห้งซะก่อนนะครับนะ มันยังอยู่นะครับยังอยู่อยู่นะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ จะดึงให้มัน หลังไว้อย่างนี้นะครับเพื่อให้มัน เบิดแห้งนะครับ บ่ขึ้นแน่นอนครับแบบนี้ มาคนเดียวนะครับ มาคนเดียวอีกต่างหาก เออเห็นที่ต้องใส่สมอบกนะครับ ในการลากขึ้นนะครับนี่ โอ้โหมันจะตรงไหนนะครับ ผมผมหาวิธีก่อนนะครับ ผมไปเอาสมอบกก่อนนะครับ โอ้ เอาได้มาเนาะครับนี่ มาคนเดียวนะครับนี่ จะตึงไว้อย่างสีแล้วก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเอา สมอบกผมมาแล้วก่อนนะครับ อยู่มาเนาะครับ
ง่ายอยู่ทางการกระโชก กินจึกจึกจึก
บอดินนะครับผมเขย่า โดนอยู่นู่นครับไกลๆ ฮะช่วยผมหน่อยนะครับ คือถือให้หมดเดี๋ยวผมจะ โยนลากออกมาดูสิ
อ่ะ
พอดีมีหน้าแกมาตกป่าครับ
อืม
มีหน้าแกเขามาซอยนะครับ นะครับผมจะใส่สมอบกนะครับ
อืม
ยังอยู่ไหม
ท่านสักกระฉูดมันก็ไม่ดิ้นไม่ดึงนี่เนาะ ถ้าเป็นหลีดจะอยู่พีวีไม่อยู่
ไม่ถึงครับไม่ถึง
อุ้ยอยู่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 กระชากอยู่ ลงเลยเนี่ยลงเลยถอดเสื้อลงแหวกกระฉูดเลย อยู่อยู่กระชากอยู่ โอ้ตัวใหญ่เนี่ยกรุบกรุบกรุบเลยถ้าไม่ลงไม่ได้แล้ว เนี่ยอยู่โอ้อยู่แล้วก็เลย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 ผมลงเนี่ย
เอามาแล้ว
เอาเลย อยู่อยู่อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเลยผมว่าลงเลยถอดเสื้อลงเลยครับพี่
เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว
เออลงเลย
เดี๋ยวครับ
ถอดผ้าลงเลยโอ้ไหนก็ได้แล้ว
ไม่อยากเปียกเลยนะ
อยู่ กัดอยู่
เราลองดูนะ มันยกหัวแล้ว
โดดถึงเลยมันติดผักกระฉูดอยู่ ติดผักกระฉูด เนี่ยถอดเสื้อผ้าเรียบร้อย เรียบร้อย ผมว่าลงเลยพี่เอ้ยโอ้โหไหนก็มีถอดเสื้อเลย
ไม่อยากลงถ้าอันนี้ดึงมามันมาอยู่ครับ
แต่ เออ
ผมเคยทำแบบนี้อยู่
ลองดึงหาตัวมัน สายหน้าเป็นจีช็อคหรือสายดีด
ใช้ สลิง
กระลิงอยู่มันอยู่
โอ้ย
โอ้กัดกรุบกรุบกรุบเลย
ครับเห็นตัวแล้วครับ ทั้งถ่ายคลิปเลย
เป็นผมนะถอดเสื้อผ้าเลยลุย เย็นไปเย็นมาแล้วเห็นหัวแล้ว ติดสายดึง เบิก ปลาไปไกลๆเลยไกลไกลตัวมันจะคืบ นั่นแหละ จมน้ำเหมือนค่อยลากโอ้
เออมาเลยครับมาหลุดแล้ว
ขึ้น ก็ไม่ค่อยใหญ่ก็ไม่ค่อยใหญ่ เอาอีกเอาหญ้าอีก
ยังเกี่ยวอยู่นะครับ มาแล้ว
มุดอีกมุดอีก
มุดอีกแล้ว
เอาหญ้าตอนนี้ขึ้นก่อน
เอา
จริงจริง เอาหญ้าขึ้นก่อนมันไม่หนีแล้วไปไปเลย เราเปิดแล้วก็เล่นฟรีอยู่ ทีทีถักแปดสบายอยู่ ปลากะเลยจวนไป
น่าจะเบ็ดโผล่จากหน้ามันนะ
กะกะหลังสักคืบหนึ่งแหละเลย เออให้มันลงก่อนให้มันลงก่อน ให้ให้สมอบกมันลงน้ำแล้วค่อยดึงติดออกเยอะเลย
มาแล้วมั้งครับ มายัง
ยัง
มาแล้วครับ
โอ้โห
ผมออก
คือผักชุด
มาอยู่ครับ
อืม
ขยับขยับมาแล้ว
เออ
มาแล้วครับ ดำเมี่ยมเลยครับ
ห้าโลหกโล
ไม่อาปาก หมดแรงแล้ววะ เดี๋ยวนะ
อีกช่วงล่างก่อน
ไม่ยอมอาปากนะครับ
ขอหัวแม่
โอ้ย เอา
น้องเดียวกันไม่ให้
เอาขึ้นมาก่อน
อืมใช่หรือเปล่า
โอ้ย
แล้ว
ดำเมี่ยมเลยครับ ดีมีน้าแกมาช่วยครับ
ช็อก เอา
ขอบคุณมากครับ มาแล้วครับมาแล้ว เบิ่งเลยครับ ชะโดนะครับ เป็นชะโดทานนะครับเบื้องข้างหลังนะครับ แถบหลังนี่เขียวปัดเลยครับ นะครับ เบื้องนะครับ เทียบมัน หัวมันใส่กับหน้าผมนะครับ ตัวมันนะครับ เบื้องนะครับ ตัวใหญ่แห้งนะครับ ด้วยเหยื่อ วันนี้ใส่ ผมเปลี่ยนเป็นกบนะครับลงไปนี่นะครับ กบยังติดอยู่นะครับ หลังจากที่ใส่เขียดนะครับ วัดแล้วมันขาดนะครับ ผมก็เลยเอากบลงไปนะครับ โดนเบ็ด ตัวล่างนะครับนี่ ครับ ผมไม่เบิ้งนะครับไกลๆนะครับ โดนเบ็ดตัวล่างนะครับนี่ตัวบนนะครับ ห้าโอ ตัวล่าง ห้าโอ นะครับโดนเบ็ดตัวที่ ติดอยู่ขานะครับ สุดยอดเลยครับ นี่นะครับ ใหญ่ดีนะครับ สุดยอดเลยครับ กับเหยื่อกบสดเขียดสดไม่มีอดตายแน่นอนนะครับ ยอด เดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ้งนะครับเมื่อกี้ที่ผมเอาขึ้นได้นะครับย้อนนี้สิ่งนี้นะครับ ผมตั้งชื่อมันว่าสมอบกนะครับ นี่ครับ เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะพาเฮ็ดอยู่หรอกครับคลิป เฮ็ดสมอบกนี่ครับเฮ็ดแบบใดนะครับ นะครับสรุปผลงานของผมเมื่อนี้นะครับผมก็ได้มา สองแต้มนะครับปลาคอตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ ปลาชะโดทานนะครับดำยำเลยนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ได้สองแต้มนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับแล้วครับ เพราะว่าผมเอาเหยื่อมาแค่สี่ตัวนะครับ เหยื่อผมก็ขาดหมดแล้วครับ ผมก็จะได้เวลาที่ผมจะเดินทางกลับแล้วครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆครับที่เข้ามารับชมนะครับตั้งแต่เริ่มแรกนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะครับที่ให้กับบ่าวยันมาโดยตลอดนะครับ ได้เวลาที่ผมจะกลับแล้วครับสวัสดีครับผม เมืองถังผมนะครับ โอ้ใส่บ่ได้นะครับ นะครับ โพเลยเหรอครับ ยังไงล่ะ ตัวใหญ่โพดนะครับ ใส่บ่ได้ครับ โอ้ย กดลงครับ อุ้ยถังผมจะแตกวะนี่ เบิ้งครับ